สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันอังคารเนาะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่สองสามวันวรดาก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าไปงานแต่งงานหลานชายเนาะแล้วก็มาบอกตัวเองก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ก็เลยเออมาเริ่มอาการดีขึ้นเนาะว่าช่วงนี้อากาศก็แจ่มใสแต่ตอนเช้าก็ยังอากาศเย็นอยู่เนาะเราก็ยังมีผ้าคลุมไหล่ที่สวยมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราก็จะมานำเสนอผ้าคลุมไหล่ให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเนาะผ้าคลุมไหล่สีสวยงามวรดาก็ได้มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็มายกลายใหม่ๆทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะเพราะว่าวรดาก็มีภาระหลายอย่างนะคะเพราะตัวคนเดียวทำนู่นนี่นั่นหันไปหันมาก็หมดเวลาแล้วเนาะวันนี้เราจะมายกผ้าคลุมไหล่สีสวยนะคะ สีพัดเทรลนะคะ สวยงามมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ ยกในราคาผืนละห้าร้อยแปดสิบเนาะค่ะ อันนี้ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สีชมพูนะคะแต่เป็นลายเล็กนะคะ สวยงาม หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าท่านอยากเอาพร้อมกล่องก็หกร้อยนะคะ มีกล่องใส่เรียบร้อย แต่ท่านเอาแต่ผ้าแล้วก็ห้าร้อยแปดสิบผ้าผ้านิ่มนะคะ เราก็จัดให้ท่านในราคาพิเศษ แล้วก็มีโลโก้พร้อมผ้าคามให้ด้วยนะคะโลโก้นะคะ มีโลโก้แล้วก็มีถุงแก้วให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ในราคาห้าร้อยแปดสิบเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ สีสวยลายใหม่นะคะ สีชมพูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผืนที่สองจะชมพูเหมือนกันนะคะ แต่คนละลายเนาะคนละลายสินค้าของเราก็โอเคนะคะ แต่คนละลายเนาะวันนี้เรามายกให้แต่ท่านมีแต่สีหวานๆเนาะค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูโอเค สีชมพูของเรานี่สวยมากแล้วก็เนื้อดีนะคะ เป็นเนื้อนิ่มนะคะ ยกช่อยกดอกนะคะ สีตะโกนะคะ เราก็จัดโปรในช่วงเทศกาลอ่าเทศกาลใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ นุ่มนะคะ นุ่มใส่สบายเลยนะคะ ใส่สบายมากนะคะ เราจัดโปรให้เลยเพียงห้าร้อยแปดสิบเนาะหากท่านใดอยากเอาไปฝากไปต้อนนะคะ ไปฝากไปต้อนก็เชิญได้นะคะ สินค้าของเราดูตาม อี พี เนาะ อี พี ของเราตอนนี้อ่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าแล้วนะคะ อี พี ที่เราลงไปเรื่อยๆเนาะเราก็มีสินค้าจัดโปรให้ท่านเรื่อยๆนะคะเนาะเพราะว่าสินค้าของเรามีมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้วรดาก็รู้สึกเป็นหวัดไม่สบายเสียงก็แหบแห้งเนาะแล้วก็รวมกับงานของหลานชายแต่งงานด้วย แล้วก็เราก็มีภาระหลายอันหลายอย่างเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คงเข้าใจเนาะแต่สินค้าท่านใดที่ เอฟ มาสินค้าท่านใดที่มีเราก็จัดส่งให้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็มาอีกนะคะ มาผืนนี้นะคะสีนี้ก็สวยเป็นสไลด์นะคะ สไลด์มีไส้นะคะ มีไส้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีไส้นะคะเพราะว่าสินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราเห็นนะคะ สวยแท้แน่นอนดูดีๆนะคะ มีสไลด์สามทีโทนมีช่อมีดอกด้านในด้วยนะคะ วันนี้เราก็ยังมาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยเนาะเพียงห้าร้อยแปดสิบเช่นกันเนาะสินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามีทุกผืนสินค้าของเรามีทุกขนาดอันนี้สไลด์สามทีโทนเนื้อนิ่มมากนะคะผ้าตัวนี้เป็นเครือคามทั้งหมดเลยนะคะเป็นเครือของสกลนครเราโดยตรงเลยเนาะคามของสกลนครเราโอเคคามของสกล มาตรฐานนะคะ ใครเอาไปใส่ใครเอาไปฝากไปต้อนคนที่มาเที่ยวประเทศไทยนี่ก็โอเคไม่อับอายนะคะเพราะสินค้าของเราการันตีได้ว่าดีการันตีได้ว่าคุณภาพมั่นคงนะคะใช้ดีนะคะใช้ดีราคาก็ถูกถูกนะคะแบ่งปันกันไปนะคะ ต่อมาแล้วนะคะต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้ก็สวยเป็นสไลด์เหมือนกันนะคะสไลด์ลายเอสลายหัวใจเนาะลายนี้ก็มาใหม่นะคะสวยค่ะลายใหม่เลยวันนี้สินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าของเรางามมากสินค้าของเรามาตรฐานนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสีสวยลายงามนะคะสินค้าของเราตรงปกทุกชิ้นทุกผืนนะคะ number สี่เนาะ number สี่วันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมเนาะห้าร้อยแปดสิบนะคะพร้อมโลโก้ผ้าคามสวยๆเอาไปฝากไปต้อนหรือท่านใดอยากได้กล่องด้วยก็พร้อมกล่องหกร้อยบาทเท่านั้นกติกาของเราเช่นเคยคือโอนเงินก่อนแล้วก็ข้อสำคัญสินค้าของเราส่งเพียงรอบละห้าสิบบาทท่านจะเอาหลายพื้นก็ห้าสิบบาทนะคะหลายพื้นก็ห้าสิบบาทนะคะไม่ใช่พื้นละห้าสิบนะคะหลายพื้นก็ห้าสิบเราตีเป็นรอบนะคะตีเป็นรอบนะคะโอเคนะคะสินค้าของเราสวยนะคะสินค้าของเราดีนะคะสินค้าของเรามีมานะคะ วันนี้เราก็จัดให้ท่านมีแต่สินค้าสวยๆนะคะอันนี้ก็ชมพูนะคะชมพูลายเสียบสไลด์สามทีโทนปกติแล้วก็มีมานะคะบางช่วงก็ไม่มีแต่ช่วงนี้โอเคสีชมพูสีหวานสวยงามนะคะดูดีๆนะคะสไลด์สามทีโทนท่านต้องการไปฝากไปต้อนโอเคนะต้อนคนนะคะเอาไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่เทศกาลปีใหม่เราได้เลยนะคะสินค้าของเรา สินค้าของเราถูกต้องตามกฎหมายสินค้าของเราเอาไปผ่านเมืองนอกขึ้นเครื่องบินก็ได้สบายสบายเลยนะคะสบายไม่ได้ร้องอ้อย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 นะคะโอเควันนี้วรดาก็ยังมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะเพียงห้าร้อยแปดสิบหากท่านใดสนใจทักทักมาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายวรดาก็ยังมีเสียงแหบแห้งอยู่นะคะไม่ค่อยมีพลังเหนื่อยค่ะวรดาเป็นคนกำลังน้อยเหนื่อยค่ะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยรู้สึกกำลังจะหมดนะคะโรโรลงเลยนะคะจะดูลายดีๆนะคะท่านต้องการพื้นไหนลายไหนแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ ต่อมาอีกนะคะต่อมานี่เป็นสีครามเข้มนะคะสีครามเข้มนี่ก็สวยสีครามเข้มนี่ก็โอเคนะคะเป็นผ้านิ่มสีตะกอเหมือนกันท่านดูลายดีๆนะคะแต่ละลายแต่ละผืนสวยงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย อันนี้คือ number หกเนาะ number หกเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบอันนี้ลายสวยงามเหมือนกันนะคะ เป็นคามเข้มเรียกว่าลายจตุคามนะคะ ตัวนี้จตุคามเนาะลายจตุคามนะคะจตุคามนะคะจตุคามใหญ่เนาะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยจตุคามใหญ่สวยแท้แน่นอนนะคะ เรายังจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ เชิญท่านมานะคะ มาดูมาชมมามาช็อปสินค้าจากช่องวรดาผ้าคามได้นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตอนนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มนี้ก็สวยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สีส้มวันนี้ก็สวยโอเคนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยเนาะสินค้าของเรา number เจ็ดตัวนี้ก็เพียงห้าร้อยแปดสิบเช่นกันเนาะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลย หากท่านใดต้องการอยากได้แคปแคปหน้าจอมาเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้น วันนี้เรานำเสนอให้ท่านมีแต่ราคามิตรภาพนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วยกช่อยกดอกนะคะห้าร้อยแปดสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัดชุดแสกก็ได้ตัดเสื้อก็ได้นะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบเนาะ แล้วก็มาอีกนะคะ วันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูลายดอกอินทนิลรอบที่แล้วก็มีมานะคะวรดาขายไปแล้วรอบนี้มาใหม่ได้ผืนเดียวนะคะลายอินทนิลนะคะ ดอกอินทนิลสวยชมพูงามมากเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะลายสวยนะคะ ลายดอกอินทนิลนะคะลายดอกอินทนิลแป๊บหนึ่งนะคะ สินค้าของเรานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เราจัดโปรให้นะคะ สินค้า number แปดเนาะ number แปดวันนี้จัดโปรให้เลยห้าร้อยแปดสิบเนาะห้าร้อยแปดสิบนะคะ วันนี้สินค้าของเราโอเคเลยนะคะ สินค้าของเราตรงปกนะคะ number แปดเนาะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยนะคะ ผ้านิ่มผ้าสีตะกอทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีนี้นะคะ สีสวย อันนี้สไลด์สามทีโทนท่านดูลายดีๆนะคะ สีพัดเทลนะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่เกือบสามเมตรเลยนะคะผืนนี้เกือบสามเมตรกว้างยาวเลยนะคะ วันนี้โอเคนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ วันนี้สวยสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ number เก้าวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกนำเสนอให้ท่านเพียงห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปฝากไปต้อน รับรองคุ้มค่าทุกนาทีนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้จัดโปรไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนนี้นะคะ ในคลิปนี้เป็นสีม่วง สีม่วงในคลิปนี้หายากมากเลยนะคะ ลายนี้นะคะ สวย number สิบนะคะ หากท่านใดอยากไปฝากไปต้อนเชิญเลยนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น มีผืนเดียวในคลิปนี้ number สิบนะคะ สวยสวยจริงๆนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เนาะจัดโปรให้เลยนะคะ number สิบนะคะ สวยผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วยกช่อยกดอกนะคะ ยกช่อยกดอกเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดกางเกงก็สวย ใส่เป็นผ้าคลุมก็งามแบบนี้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ โอเค วันนี้เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้ท่านในราคาจัดโปรห้าร้อยแปดสิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรทักทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเพียงผืนห้าร้อยแปดสิบนะคะ ในห้าร้อยแปดสิบถ้าท่านอยากได้กล่องด้วยก็เป็นหกร้อยบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรมีแต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็แชร์แชร์แชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ